สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึกสิบสองราศีค่ะศึกที่ทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นั่นแน่และวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เราจะหาไปด้วย
ใช่แล้ว
ลุ้นดวงไปด้วย
ใช่แล้ว
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นแบบว่าฮาฮาเป็นคนสนุกสนานเฮฮา
เมาส์มอยกันสนุกสนานคุณผู้ชมค่ะเจอกันทีพี่น้อง
ครับ
มา
มาครบทั้งสิบสองท่านสิบสองราศีในศึกรวมพลคนอารมณ์ดี
สิบสองท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครบไหมคะครบ มาครบไหมคะครบยังสวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่ผิดหวังเห็นหน้าเขาเขามีดีสองอย่างหน้าตาดีแล้วก็อารมณ์ดีโอเคไหมจ๊ะ
ครับผม
แล้วเวลามีทุกข์ล่ะทำยังไง
ปลดทุกข์สิ
อันนั้นถ่ายหนักแล้วครับพี่
พี่แจ็คล่ะคะ
เวลามีทุกข์เราก็หาอะไรที่มันสนุกสนุกดูเอา
คุณป๊อปเดอะลิสเชิญครับ
ผมว่าสวดมนต์ครับสวดมนต์
สวดมนต์
ธรรมะเข้าข่มครับ
แล้วเวลาเป็นทุกข์ล่ะมีทางออกไหมของพี่ปุ้ย
คุยกับเพื่อน ไปเจอคนคนอื่นๆ แล้วคุยค่ะ เป็นคนระบายระบายค่ะ
ต้องพูดเนาะแล้วพี่บอยล่ะคะ
ทำไม่ค่อยได้เวลามีทุกข์แต่พยายามจะวิ่งเข้าไปหาทุกข์และเคลียร์ให้เร็วที่สุด ตรงนั้นอ่ะจะเป็นวิธี
โอ้เป็นสาระ ดูดีเลยอ่ะ
หรอคะชอบจังเลย คุณก่อนล่ะเวลามีความทุกข์ล่ะคะ
เวลาที่น้องมีความทุกข์นี้นะคะน้องจะเปิดทีวีดูรายการดีๆอย่างสิบสองราศีนี่แหละค่ะ
แม่ว่าจะได้เป็นพิธีกรคู่คนใหม่ของพี่หนุ่มแหม่ม
ได้พร้อมไหมคะเจอกับเราสองคนนะคะน้องไส้กรอกและน้องแหนมกับศึกสิบสองราศีค่ะ
ทำไมเราดูเงียบๆอะไร
ดูบอสบอสชอบด้วย
อ่าบอสชอบ
จ้าจ้า
เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเครียดมากจะเข้าฟิตเนสไปยกเหล็กหนัก
ยกเด็ก ยกเหล็กมันอยู่ไกล
ๆผมยกเหล็กบ๊อบบ๊อบนี่นะโอ้ยยกเพลินเลย
นี่ไงสะบัดบ๊อบโชว์เลยสะบัดบ๊อบ
ไปยกเหล็กดีกว่าครับ
เดี๋ยว เอางี้ดีกว่า
เอางี้
เอางี้ดีกว่าศึกข้อแรกเนี่ยเตือนให้ระวังตัวกันดีกว่า
เอาประจำที่
เชิญครับ
ประจำที่ เปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้ปากจะพาซวย
ไอซ์รันยูตอบแล้วตอบว่าราศี ราศีมังกรค่ะเพชรจ้าทำไม
ด้วยอาชีพแล้วเนี่ยพี่เพชรจ้าก็จะเป็นดีเจพิธีกรใช่ไหมครับ
เคยฟังเขาไหม
เคยฟังเวลาอยู่กับพี่ภูมิครับพี่คือ
เราเจอกันแป๊บเดียวแช่งให้พี่ซวยเลยเหรอครับ
เขาจัดกับ
เขาเขาจัดกับพี่ภูมิครับเวลาเราฟังเวลาเขาพูดถึงใครเราจะรู้สึกสนุกมากแต่ว่าเราไม่อยากเป็นหนึ่งในชื่อนั้นที่เขาพูดถึงเลย
แรงเหรอ
สนุกสนุก
ปากจัดเหรอปากจัดเหรอ
นิดนึงครับนิดนึง
เอามาน้องโก้ตอบว่าราศี ราศีมังกรค่ะเป็นพี่เพชรจ้าด้วยทำไม
เหตุผลที่ไอซ์เขา make sense ดีนะฮะก็
โอ้พี่ไม่ทำอะไรให้เราเลยนะ
อ๋อไม่ฮะก็ดูดูจากความน่าจะเป็น
จะไฟกับพี่ใช่ไหม
ผมขอโทษครับพี่แอล
น้องไส้กรอกของพี่ตอบว่า ราศีมังกร
บุ๊กบอกว่าพี่เพชรจ้าเนี่ยเป็นคนที่เวลาจัดรายการวิทยุเขาดุเด็ดเผ็ดมันมากๆเวลาคู่กับพี่
คนละแนวกับเราไหม
ของบุ๊กก่อนเนี่ยก็อาจจะแบบดุเด็ดในสไตล์น่ารักน่ารัก แล้วบุ๊กบอกว่าพี่เพชรจ้าเขาเป็นคนที่แบบว่า character เขาแบบว่าเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะดุเด็ดเผ็ดมันมากๆพอเวลาพูดแล้วรู้สึกคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง คนที่กล่าวถึงอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฉันนะ แล้วอาจจะแบบ เนี่ยต้องโดนแน่ๆ
มาดูพี่เพชรจ้าโดนกล่าวถึงนะฮะ
ตอบว่าราศีเมษค่ะเป็นบอลเชิญยิ้ม
ง่ายๆครับ ก็เป็นอย่างที่พี่บอลเป็นเนี่ยแหละครับ
ปากอย่างนี้
ครับใช่ครับโดนจริงๆพี่บอลพี่บอลเขาชอบแซวมุกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอ่ะ
ตั้งแต่มาเนี่ยเขาตอบคุณคนเดียวเลย
คือจริงๆถ้ามองจากในเผ่าสิบสองราศีแล้ว
ครับ
ปากผมก็น่าจะทุเรศที่สุด ความความรุนแรงของผมก็น่าจะรุนแรงที่สุดเขาต้องจ้างโปรดิวเซอร์เพิ่มเครื่องเซ็นเซอร์
ฝ่ายกฎหมาย
ครับฝ่ายกฎหมาย
ทั้งวันคุณต้องได้รางวัล
พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยตอบว่าราศี ราศีเมษค่ะเป็นพี่บอล
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
สองคนแล้วนะคะสองคนแล้วนะ
คนละแบบกันคนละแบบกันเพชรจ้าเนี่ยเขาจะแบบว่าออกแนวแบบว่าคือถ้าเป็นผู้ปกครองฟังอู้ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้แต่บอลเนี่ยบางทีถ้าคนไม่เข้าใจเขาก็จะรู้สึกว่าโกรธ ทำไมพูดจาแบบแบบอะไรแรงเนี่ยแต่จริงๆแล้วบอลเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เกิดคือเกิดมาก็ปากหมาอยู่แล้ว เราเราต้องเข้าใจเขา
ผมมีด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เอาว่าพี่ป๊อปตอบพี่ป๊อปตอบว่าราศี ราศีมีนค่ะน้อง
ไม่คือน้องเขาเป็นคนน่ารักมากน่ารักจริงๆเลยแล้วก็ผมก็เป็นแฟนรายการของน้องเขาแต่คิดว่าการที่เขาเนี่ยจะไปพูดอะไรพาดพิงถึงหลายๆคนเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปเจอต่อ
ไปเจอต่อเขาชอบ
อ๋อชอบเหรอ
ตรงนี้เนี่ย
ต่อไม้
มาพี่แหม่มละ
พี่แหม่มครับ
พี่แหม่มตอบว่าราศี ธนูนะคะตัวเ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองปากเสียเหมือนกัน เมื่อตอนที่มีงานใหม่เข้ามาเป็นพิธีกรเกี่ยวกับการจัดอันดับดาราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาพูดไปพูดมาแล้วมันสนุกอะแล้วมันเพลินแล้วมันเลยเถิดไปกลับมานั่งดูเฮ้ยตายแล้วจะโดนหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วปากเสียเหมือนกันนะพี่บางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับโพลเลยค่ะ
มาดูค่อยรู้ตัว มีคนมองเป็นพี่บอลส่วนพี่บอลตอบว่า ราศี มังกรค่ะ
ข้อนี้หนุ่มเพชรจ้ามาแรงจริงๆสำหรับคำถามที่ว่าราศีใดในช่วงนี้จะซวยเพราะปากแต่คำตอบจะฟันธงเป็นราศีไหนช่วงหน้าห้ามพลาด
ร่
วมเปิดศึกโดย
มีคนมองเป็นพี่บอลส่วนพี่บอลตอบว่าราศี มังกรค่ะ เอาคืนเหรอ
ไม่ได้เอาคืนครับจากที่ผมดูพี่เพชรจ้าที่ดูเนี่ยพี่เพชรจ้าเป็นคนที่พูดอะไรพูดตรงๆเป็นคนพูดแบบคนจริงใจเวลาสัมภาษณ์ก็พูดแบบคือ เขาเป็นยังไงเขาพูดอย่างนั้นน่ะ
ของตัวเองอ่ะเป็นมีคนบอกว่าเป็นพี่บอลนะ
ไม่หรอกผมเป็นคนคือปากพาซวยไม่ คือมันไม่ได้ขนาดนั้นครับคือเราเราพูดแล้วก็เออเฮ้ยดูแล้วเออคนนี้คนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเล่นไปเถอะไม่ได้เสียแล้วเล่นได้หมดครับผม
เพราะว่าเขาเสียเขาเขาเขาเสียทั้งทั้งตัวมาแล้ว
ไปไป
ลาลาลา คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพชรจ้าแต่ว่าราศีมังกรเนี่ยเขามีความเป็นเขามีอำนาจเพราะฉะนั้นพอพูดอะไรเขามักจะแก้ได้แต่คนที่น่าระวังที่สุดก็คือ
ราศีราศีเมษค่ะ
พี่บอลราเดือนเมษา เดือนร้อนใจร้อนเพราะฉะนั้นปากไปก่อน
เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ใจร้อนตลอดนะคือเราจะใจร้อนเราก็ต้องดูเหตุการณ์มองหน้า
โอ้คนกำลัง
หน้าขึ้นเร็วจริง นี่แหละราศีเมษเนี่ยแหละครับ
คุณยายค่ะ
อย่าลูก
คุณยายตอบว่าราศีมังกรค่ะเพชรจ้าเพชรจ้า
เพราะว่าเคยฟังรายการของเพชรจ้าคืออย่างนี้เพชรจ้ามีเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยง เพราะว่าเขาพูดเยอะด่าเยอะปากมอมปากพล่อยเยอะ
รายการที่
ขอบคุณมากครับพี่ใจ
ก็เลยคิดว่าเพชรจ้าเป็นบุคคลที่อยู่บนความเสี่ยง
เยอะที่สุด
แต่ผมขอตอบ
ราศีมังกรค่ะเพชรจ้าด้วยเพชรจ้าด้วย
คือเป็นคนเคยอ่านบุคลิกของพี่เพชรจ้านะครับก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงแล้วก็เคยแบบฟังฟังรายการของพี่พี่ก็ค่อนข้างเป็นแบบ
ถ้ามีคนติดต่อให้เราไปทำรายการวิทยุเหมือนเพชรจ้าทำไหวไหม
ทำไม่ไหวครับผมว่าต้องต้อง character จริงๆอ่ะและยิ่งอยู่พี่เพชรจ้าพี่ภูมิอยู่ด้วยกันนะ ผมว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
น่าสนใจคนนี้น่าสนใจ
ค่ะน้องโบ
พี่โบ
นี่น้องโบน้องโบมายืนตรงนี้กับเจ้นิดนึงดิ
เฮ้ยเรา
ผ้าเหมือนกันแต่ใช้จำนวนต่างกัน น่ารักไหมจ๊ะไอ้จ้ามาน้องโบตอบว่าราศี ราศีมังกรพี่เพชรจ้าด้วย
เพชรจ้ามาเยอะโอ้ย
จริงๆตอนแรกจะตอบว่าพี่ผัดไทยค่ะ แต่ว่าคิดไปคิดมาด้วยความที่พี่เขาเป็นผู้ใหญ่ เขาจะคิดบางทีคิดก่อน คือเขาจะมีระบบฟิลเตอร์ก่อน แต่อย่างพี่พี่เพชรจ้าดูจากบุคลิก ไม่น่าจะมีฟิลเตอร์อะไรค่ะ คือ คือด้วยความที่บุคลิก
น้องเขากำลังด่าว่าไม่มีการกัน ไม่อะไรเลยครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
คือเหมือนกับว่าเขาดูเป็นคนตรงๆ แล้วบุคลิกเขาเป็นแมนแมนคือแบบดูห้าวๆเฮ้ยหรือยังไงจะเอาเหรอหรือไงคือแบบดูแบบนักเลงนักเลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบทำให้บางคนอาจจะแบบฟังอะไรไม่รื่นหูได้อะไรอย่างเงี้ย
ชอบไหมถามจริงผู้หญิงผู้หญิงชอบแบบอย่างนี้ไหมอย่างพี่เพชรจ้าอย่างนี้
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ชอบแบบไหน ชอบแบบไหน
แบบไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พี่ค่ะ
ชอบไหม
อาจารย์ลิงครบแล้วฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ปากจะพาสวยคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ราศี
ไฮไลท์
ราศี ราศี
มังกร
มังกร